ตำรับยอดเลขา จากคัมภีร์จรรยาบ่าว วิธีฝึกผู้นำในยุครศ131 โดยพระเผด็จทตฺตชีโว บทที่ 25 ต้องรู้ชนิดแขกที่มาหานาย การกลั่นกรองแขกที่มาหานายเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน เพราะเป็นการเคารพในปฏิสันถาร ทำดีก็ได้มิตร ทำไม่ดีก็ก่อศัตรู จึงต้องรู้จักหาข้อมูลไว้ล่วงหน้า ว่าแขกที่มาพบเป็นใคร คุ้นเคยกับนายมากน้อยเพียงใด มาพบด้วยเรื่องใด ดีหรือร้าย สำคัญและเร่งด่วนเพียงใด มาหาในเวลาที่นายสะดวกหรือไม่ สิ่งเหล่านี้ต้องสอบถามอย่างสุภาพนุ่มนวล และควรเผื่อเวลานัดไว้ล่วงหน้า จะได้ไม่เสียเวลาทั้งสองฝ่าย กับอันหนึ่งว่าแขกไปไทยมาก็ดี เราต้องสังเกตสังกาไว้ด้วยว่า แขกที่มานั้นคือใคร เป็นคนคุ้นเคยสนิทสนมกับนายหรือไม่ หรือว่าเป็นคนแต่เผินๆเหินห่างกัน ถ้าเป็นแต่เพียงห่างๆกัน เราก็ควรเชื้อเชิญให้พักในที่อันสมควรพัก คือที่รับแขกธรรมดา ถ้าเป็นคนสนิทชิดชมกับนายเรา เราก็ควรเชื้อเชิญให้พักในที่อันควรพัก แห่งนายเราเคยรับรอง และเราต้องหาช่องเข้าไปร่ำเรียนให้ท่านทราบ ถ้าเราไม่รู้จัก ต้องถามนามเข้าไปให้ทราบด้วย แม้ว่าท่านนอนหลับ เราต้องเรียนนายผู้หญิงให้ทราบว่าท่านคนนั้นมาหา ควรจะปลุกหรือไม่นั้นต้องเรียนหารือนายผู้หญิงท่านดูก่อน แต่เราต้องรู้ด้วยว่าเป็นราชการด่วนหรือการสำคัญอันใดด้วย หรือว่าท่านผู้หญิงก็นอนหลับด้วย หรือไม่อยู่ก็ดี ถ้าเช่นนั้นเราต้องพิจารณาดูอีกทีว่า ถ้าเป็นการด่วนการสำคัญ เราต้องหาช่องปลุก เราเคยปลุกได้ หรือคนใดที่ควรปลุกได้ ก็ต้องบอกให้ปลุก แต่ต้องควรปลุกจึงปลุก ไม่ใช่สุดแต่ใครมาก็ปลุก คนเลวๆมาหาเพื่อธุระประโยชน์ของตน มีมายืมเงินขอเงิน ขอให้ช่วยเรื่องความ ขอทำงานและขอกรุณาอะไรต่างๆเป็นต้น อยู่ในเรื่องกวนใจเช่นนี้ไม่ควรปลุก ถ้าแม้เป็นเจ้านาย หรือท่านผู้มีบรรดาศักดิ์สูง หรือท่านผู้ที่นายเรานบนอบนับถือ ถ้าเช่นนั้นก็จำจะต้องปลุก และที่ว่าเจ้านายและท่านผู้มีบรรดาศักดิ์นั้น จะต้องรู้ว่าใครเป็นอย่างไรต่ออย่างไรด้วย เรื่องนี้ดูเหมือนง่ายแต่ในเชิงปฏิบัติเป็นเรื่องค่อนข้างยาก หลวงพ่อขอยกตัวอย่างเรื่องทางธรรม เป็นเรื่องในวัดของเรา หลายๆคนที่เคยมาวัดพระธรรมกายคงจะเคยได้ยินว่าทั้งเจ้าอาวาสและรองเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นบุคคลที่เข้าพบได้ยากเป็นอย่างยิ่ง อดีตนายอำเภอคลองหลวงท่านหนึ่งถึงกับบ่นว่าไปพบรัฐมนตรีมหาดไทยยังง่ายกว่าพบเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย หลวงพ่อขอถือโอกาสนี้อธิบายถึงที่มาของคำพูดดังกล่าวว่า พระสงฆ์ที่เข้ามาบวชในพระพุทธศาสนานั้น มีจุดมุ่งหมายของการบวชแตกต่างกัน มีทั้งที่มาบวชเพราะเห็นว่าเป็นพระแล้วสบายดีจึงบวชต่อไปเรื่อยๆ ไม่ชอบใจจะสึกเมื่อไหร่ก็ย่อมได้ มีทั้งมาบวชเพื่อศึกษาหาความรู้ทางธรรมและที่สำคัญมีทั้งประเภทที่บวชตลอดชีวิตอุทิศเพื่อพระพุทธศาสนา ตั้งใจจะปราบกิเลสมุ่งไปสู่พระนิพพาน ซึ่งในขณะนี้มีพระสงฆ์จำนวนไม่น้อยที่มีความมุ่งมั่นเช่นนี้จำพรรษาอยู่ที่วัดพระธรรมกาย หลวงพ่อธรรมชโยท่านบวชเพื่อมุ่งพระนิพพาน ในแต่ละวันท่านจะตื่นแต่เช้าประมาณ 4:30 ถึง 5:00 เพื่อนั่งสมาธิ จนกระทั่งได้เวลาฉันเช้า หลังจากนั้นถ้ามีการงานท่านจะเรียกประชุมพระและเจ้าหน้าที่เพื่อสั่งงาน กว่าจะประชุมสั่งงานเสร็จเรียบร้อยก็เป็นเวลาประมาณ 9 โมงเช้า ช่วง 9 โมงถึง 11 โมงเช้านี้จะเป็นช่วงเวลาที่ท่านทำสมาธิภาวนาต่อ ด้วยความที่พวกเราทราบถึงคุณค่าของการทำภาวนาว่ามีมากมาย ฉะนั้น พระภิกษุหรือเจ้าหน้าที่วัดก็ดี จะไม่เข้าไปรบกวนหลวงพ่อธรรมชโยในช่วงเวลาดังกล่าวเป็นอันขาด นอกเสียจากว่าจะเป็นเรื่องสำคัญจริงๆ ส่วนในช่วงบ่ายจะเป็นช่วงเวลาที่ท่านค้นคว้าหาความรู้จากตำราบ้าง หรือวางแผนงานต่างๆบ้าง รวมทั้งเป็นช่วงเวลาที่ท่านรับแขกด้วย ฉะนั้นหากมีใครมาหาท่านตอนเช้า เรามักจะขอให้รอจนกระทั่งท่านฉันเพลเสร็จ นอกเสียจากว่าจะเป็นเรื่องคอขาดบาดตายจริงๆ เราไม่เคยโกหกว่าท่านไม่อยู่ แต่เราจะบอกตามตรงว่าท่านกำลังทำสมาธิภาวนา เหตุผลที่ท่านแบ่งเวลาเช่นนี้ เพราะช่วงเช้าอากาศยังสบาย เป็นช่วงเวลาที่เหมาะต่อการนั่งสมาธิ ส่วนช่วงบ่ายอากาศเริ่มร้อนอบอ้าว จึงใช้เวลาช่วงบ่ายสำหรับทำงานหรือรับแขก ถ้าไม่แบ่งเวลาดังนี้ ก็จะไม่สามารถหาเวลาทำสมาธิภาวนาเพื่อปราบกิเลสในตัวได้ ช่วงเช้าจึงเป็นเรื่องของกิจส่วนตัว คือนั่งสมาธิ ส่วนช่วงบ่ายเป็นเรื่องของงาน คือเรื่องของสังคมไปจนกระทั่งเย็น จนกระทั่งเวลาประมาณ 6:30 ถึง 3 ทุ่ม ท่านจะนำพระภิกษุสามเณรนั่งสมาธิ จากนั้นหากใครมีงานใดที่ยังติดขัด หรือมีสิ่งใดที่ต้องการรายงานให้ท่านทราบ ก็จะจัดการกันไป จนกว่าท่านจะได้จำวัด กว่าท่านจะได้จำวัดก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงคืน บางครั้งก็ตีหนึ่ง แต่ไม่ว่าท่านจะจำวัดดึกดื่นเพียงใดก็ตาม ประมาณ 4:30 ถึง ตีห้า ท่านจะต้องลุกขึ้นมานั่งสมาธิเสมอ แม้ว่าท่านได้แบ่งเวลาเช่นนี้แล้ว ท่านยังปรารภว่ามีเวลานั่งสมาธิในวันหนึ่งหนึ่งน้อยไป คือเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น หลวงพ่อเองก็เช่นกัน หลังจากฉันเช้าแล้ว จัดการเรื่องงานอีกประมาณ2ชั่วโมง ไปจนถึง9โมงเช้า ช่วง9โมงถึง11โมงเช้า ก็จะขอนั่งสมาธิ นอกเสียจากมีงานมา ก็ขอให้ทำภาวนาได้เพียง1ชั่วโมง คือจาก10โมงถึง11โมงเช้าก็ยังดี ถ้าหากใครมาขอพบในช่วงนั้น ก็ขอให้รอเถอะ อย่าว่ากันเลย ในตอนบ่ายจึงใช้เวลากับทุกๆคน ในตอนกลางคืนหลวงพ่อใช้เวลานั่งสมาธิราว 2 ทุ่มหรือ 2 ทุ่มครึ่ง ไปจนถึงประมาณ 4 ทุ่มทุกวัน จัดเวลาให้เหลื่อมกับหลวงพ่อธรรมชโยนิดหน่อย เพื่อว่าถ้าหากมีใครมีความจำเป็นจริงๆ ต้องการพบหลวงพ่อธรรมชโยแล้ว ติดเวลาสมาธิของท่าน ก็ยังอาจพบหลวงพ่อได้ จึงต้องจัดเวลาอย่างนี้ ก็เพื่อการปฏิบัติธรรมนั่นเอง ไม่อย่างนั้นใครอยากจะพบก็พบได้ตลอด 24 ชั่วโมงก็เกินไป ไม่ต้องทำอะไรกันแล้ว ตรงนี้ขอความเห็นใจด้วย ไม่ใช่พบยากหรอก แต่ขอให้มาให้ถูกเวลาก็พบได้ง่ายๆ ไม่มีปัญหาอะไร เรื่องโทรศัพท์ก็เช่นกัน หลวงพ่อเคยเอาเครื่องวางไว้หัวนอน เผื่อว่ามีใครมีอะไรรีบด่วนจะดึกดื่นขนาดไหน ก็ยังติดต่อหลวงพ่อได้ ก็ปรากฏว่าอยู่มาวันหนึ่ง มีโทรศัพท์มาตอนตีหนึ่งกว่า สะดุ้งตื่นขึ้นมารับสาย กลายเป็นพวกโทรผิด ปกติหลวงพ่อจำวัดดึกอยู่แล้ว คือส่งน้ำราวเที่ยงคืนแล้วก็จำวัด เจอแบบนี้เข้า ตกลงคืนนั้นไม่ต้องพักผ่อนกัน ส่วนในแง่ของฆราวาสนั้น ถ้าเรามีหน้าที่ต้อนรับแขกไปใครมา ขอให้ทำความรู้จัก ดูความสำคัญของบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเจ้านายของเราให้ดี ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นรับแขกไม่เหมาะสม เขาจะตั้งตัวเป็นศัตรูกับนายเรา หรือถ้าหากปล่อยปละละเลยเกินไป จนล้ำเวลาพักผ่อน ก็ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นใครที่จะเจริญก้าวหน้าต่อไปข้างหน้า ต้องพยายามเข้าใจเรื่องนี้ให้ดี หมั่นสังเกตจากประสบการณ์ แล้วค่อยๆฝึกต่อไปเถอะ จะดีเอง